ตาบุญลูกหลานมาขอพรกับตาบุญนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ 13 เมษายน 2568 วันนี้ผมจะพาท่านไป รดน้ำดำหัวและขอพรจากผู้สูงอายุครับท่าน เชิญชมครับ
มือมาลูกหลานจะรดน้ำให้ ให้ลูกหลานก็ขอนะ ตาบุญนะอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะตาบุญนะ
สองได้สอง
ไม่ต้องรีบไปไหนดอกอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะ
ผล มีโลกจะ
สัก 200 ปีก็พอไม่ต้องเอาเยอะหรอกแต่ไม่มีคนเลี้ยง
มีเจ้าเขาเจ้าที่
ให้ตะบุญสุขภาพร่างกายแข็งแรง บอกครูให้ครูอยู่คนเดียว
เอา เพื่อนแล้วก็น้องตังไปเยอะก็ได้ลูกไม่เป็นไรไว้
สอง
ตากับยาย ลงมานี่ลงมา น้องตังมาลูกน้องตังมา ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเรียนหนังสือเก่งๆนะลูก ตั้งแต่ ยายแม่เป็นเพื่อนหนูเสมอเข้าใจไหมลูก
เป็นแบบส่วนบุคคลใช่ไหมไม่มีการเล่าเรียนแหละไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวหน่อยยายไพอาจจะโดน
ห่างกันกี่ปีนี่
เดี๋ยวพี่ไม้มา
ก่อนที่ไปโทรหา
เดี๋ยวชวนอายันอะไรไปด้วย
ทำธุระให้เสร็จก่อน
ทำอะไร
ตามสบายไม่เป็นไร
มะม่วงรวยขนาดไหนพอมะม่วงออกลูกปุ๊บเขาไปหาบ้านเรา เหมือนเขารู้ว่า
นี่ลองปลูกหลายปีไม่ได้กินเลย
มันติดนะมันติดช่อมากเลยนะ
โอ้ช่อเยอะมากป้าหักทิ้งหมด
ต้องมาชอบ
ตายกลัวมันตายไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่เขาบอกว่าไม่ต้องไปหักไม่ต้องอะไรเลยมัน
ไปดูผักยายนางนะ
อ่า
มันยายนางหอมแดงอ่ะ
อ่า
หอมแดงที่ตอนที่
มาเนทูมา
ที่นภัยฝากมาป้าไปปลูกหมดแล้ว ตอนนี้ขึ้นเต็มเป็นล็อกไปหมดแล้ว
ล่ะ
ป้า
นางนะ
มีสุข
ตาสุข
ตาสุขเอ้ย
วันนี้จะมาส่งน้ำตาสุขนะ
อยู่ในสวรรค์
ตาสุข
ขอให้อยู่ดีมีสุขรักลูกรักหลาน
ยายสาเนี่ย
ทุกคน สวนได้นาเต็มบ้านเต็มเมือง
เอาน้ำ
ผมก็ได้ผมก็
ลูกหลานไม่อดไม่กลั้น อยู่ดีมีสุขเด้อ
ตาทวดตาทวด
คารวะ ได้อยู่ดีมีสุขเด้อทุกคนทุกคน
รอตั้งรอไหมตา
มาคารวะแล้ว
ตาทวดรอไหมรอนะ
รูปไม่แต่งนะ นี่รูปไม่แต่งนะ
นี่รูปไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งรูปโบราณ
รูปนี้ถ่ายตอนที่งานกฐินเนี่ยนะ
ใช่ใช่
พอทำเสร็จปุ๊บเขาก็ถ่ายรูปให้แน่
แต่ยายได้แต่ง
สุขเด้อ
น้ำข้างบน
ได้สุข
เนี่ยน้ำเนี่ยเกาะนายก
คนเดียวเนี่ยเหมือนพ่อ ได้ลูกพ่อเนี่ยพ่อไว้เนี่ย
ตาสุกเอ้ยตาสุกตาสา
ไปเกิดแล้วมั้งวันนี้ไปเกิด
รับก่อน
คุณรับก่อน
เป็นขณะวันนี้ยามนี้ ลูกหลานเจ้าได้อยู่ดีมีสุข เจริญ ความ
ดังๆเหมือนน้ำเพิ่มเลย
จัตตาโลธรรมาวัฏันติ
สาธุ สาธุสาธุ ไปเลยเต็ม
เอาลงมาข้างล่างนิดนึงไปจะได้ไม่กระเด็นไป
การแบบเรา มาคารวะ
ตะบุญ ขอตะบุญอายุมั่นขวัญยืนนะหายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อตะบุญอยู่กับลูกหลานไปเป็นเมินเด้อตะบุญเด้อเฮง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 สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละ
เป็นพักทหาร
ปีหน้าปีหน้าจับเลย พ่อลุ้นอยู่
แล้วก็ให้ตะบุญด้วย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อยู่กับลูกกันนานไปนานนะครับ
เอาก้มหัวมาก้มหัวมาเอาตะบุญ เอาคืนไปตะบุญบอก
มา ของกินของร้าน ลูกหลานบ้านเต้า ที่ทำบุญ กุศล ได้อยู่ดีมีสุข
มา ลูกเราเยอะวันนี้
หน่อย
มาแน่
เติมหน่อย
โอ้ มีแบงค์ไหม
หน่อย
สละมาดี
จากแผนที่ว่ามา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสาโลธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง
อายุมากกว่า
เออ
อย่าแอบกินของนะ
กินนะ
อย่าแอบอย่ามาอย่ามา อ่ะมาแอบกินของเยอะรักษาสุขภาพดีๆอายุ120 ปีใช่ไหม
รับ
ไปดิ ไปดิอย่าดื้ออย่าซนนะลูกหลานผู้ใหญ่ก็เตือนนะฟังนะอะไรอย่างเงี้ย มาพูดฝันเรื่องฝันให้ฟังได้นะเป็นไรนะ
เออ
เอาไหม เอาขันใหญ่เลยลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไม้หันมาตั้งเพเขา เออ
ห้ามดื้อห้ามล้มห้ามป่วย แข็งแรง ร่ำรวย รักตัวเองเยอะๆรักหลานเยอะๆรักลูกเยอะๆรักหนูที่สุด
รักหลานเยอะกว่าลูกบอก
รักหนูที่สุด
เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วเป็นสงกรานต์แท้ สงกรานต์แท้เปียกแท้จริงๆ
ไม่ปล่อยมือ
มาเปียก
โอ้มันได้ความยาว ร้อยนะ100 ล้านเท่านั้น พี่ต่อ
ร้อยนะร้อยเดียวไม่ใช่แต่ละคนละ พี่ต่อด้วยอ่ะ
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่นะ
พี่ มีแต่คนที่สวยมีแต่คนหล่อ
มีตาวัยรุ่นคนเดียวมินิฮาร์ทข้างหลังคนเดียวเลย
กดไลค์กดไลค์ ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ดูตะบุญดิแม่ดูตะบุญดิ
น้อยเดือนเยอะๆ
ภาพแข็งแรง
เราต้องทำงานตา เอาทุกงานแล้วตา
ได้รับการ
เฮงๆรวย
ออกมาทางหลังก่อนตะบุญ
มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะคะมีเงินไปเที่ยวกันสองคนว่างๆก็ชวนลูกไปบ้างเนาะแข็งแรงรักษาสุขภาพขับรถดีๆพักผ่อนให้เพียงพอ กินอะไรให้สุขภาพ
กลับไปให้ทำไมเหมือนกันนะ
ลูกเราสุขทั้งกำลังตั้งใจทำงานสู้ๆนะลูก
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ไปนานๆอายุ
ได้เป็นโรคก็สู้ๆนะ นี่ก็สอนเรียนจบนะตั้งใจ
โอ้โหจบแล้วจบแล้วสั้นด้วย
อยากได้
ตบท้ายเองเลยจบเองด้วย
เจอแต่สิ่งดีๆนะลูกนะ
เดี๋ยวนี้ไม่หัน หลังมา <laughs>
ไปบ้านโน้นเลย
ไปแล้วไปแล้ว นี่ย่าใช่ไหม ย่าใช่ไหม แม่หนูห้อยเลย ปู่กับย่าหน้าตาดีเหมือนหนูเลยนะ อวยพรให้ลูกให้หลานสุดนะ มีความสุขความเจริญนะให้ลูกหลานดูแลลูก
คารวะ ขอมีสุขอยู่ดีมีสุขเด้อ
หน้าเราเหมือนกัน
สมหน้าใช่ไหม ถามว่ามีอะไรกินมีแกงขนุนเต็มหลายๆหม้อแล้วทำเยอะๆนะทำสองถ้วย
แล้วจะรักปี
ไม่กิน
ไม่ว่าเขือนไม่พอไปเสียที่ต้นนะ
จริงไหม
ช้อนช้อน
ช้อนอยู่นี่มีไหม
ช้อนไม่เอา เนี่ยช้อนช้อนเนี่ย นี่ขนาด
ตกบ่ายวันนี้ก็ พากันไปรดน้ำดำหัว ป้าที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชม
โอ้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
พอดีหลานเพิ่งรับปริญญาเลยเอาชุดคุยมาถ่ายรูปกับป้าและ น้องๆครับท่านผู้ชม
ป้าอวยพรขอให้ทุกๆคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยนะ เงินทองหาได้มาเยอะๆมาแบ่งป้าใช้ด้วย คุณหมอเหมือนกันนะ
ไม่มีแฟนได้แล้ว
คุณหมอ
แฟน
กระมังมาหน่อยจ้า กระมังมาหน่อย
เอากระมังแล้วก็ขันเล็กๆมีไหม
นี่
เล็กเล็กแล้ว
หาไม่เจอ
อันนี้เล็กแล้วใช่ไหม
เวลาจำเป็นมันหาไม่เจอน่ะ
เอาเราเอาไปหมักหมดแล้วไงวิดีโอเลย
นะ
วิดีโอนะ
อยู่กับลูกกับหลานนานๆนะให้เลี้ยงหลานเนี่ยเลี้ยงให้โตๆด้วยนะให้หลานสาวโตเป็นสาวค่อยไปไหนนะอย่าเพิ่งไปเข้าใจไหม
รู้ได้ไงว่าเป็นสาว
เป็นหลานสาว
รู้ได้ไงว่าหลาน
สาวอ่ะหลานสาวโต
ยายนางก็จะเพิ่งไปไหน
ไม่ไปไหนเนี่ยจะรอดูอยู่นี่เนี่ย
เป็นลูกกับหลาน
ขอให้อยู่สัก200 ปีนะสองคนผัวเมียเนี่ย
ใช่มาทำงานถึง99 ปีก็พอแล้ว
ขอให้ได้หลาน ขอให้ได้ลูกสะใภ้เร็วๆนะ แล้วก็อยู่เลี้ยงหลานด้วยนะอยู่สัก200 ปีตอนนี้หลานก็ต้องเป็นหลานสาวนะห้ามเป็นหลานชายนะ หลานชายไม่คุยด้วย เบื่อดูกระจ๋อแล้ว
เอาอย่างอื่นด้วยเอาอย่างอื่น
ข้อนั้นน่ะ ป้าน่ะ
นัดหมอ
นัดหมอต้องมานัดป้าหรอก
เรานัดหมอแล้ว
ขอให้
รวย
ขอให้คู่ของหนูมีสุขภาพแข็ง
แข็งแรงค่ะป้านางอารมณ์ดี อยู่กับหลานไปนานๆทำข้าวบ่อยๆ เล่น TikTok มีความสุขหาความสุขได้จากหลายๆที่
สุขภาพแข็งแรงคุณหมอสุขภาพแข็งแรงนะ ยังเลย
ทำงานเก็บเงินก่อนครับ
ทำไมไม่ถามเรื่องแฟนเขาก่อน
มีแล้วแฟนน่ะต้องมีได้หรอป่านนี้ไม่มีแฟนได้ไงลูก
ใช่ครับหล่อ
นะ
คลิปนี้หากท่านดูจบแล้วฝากท่านกดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านเข้าใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต่ดำหัวพ่อแม่คนแก่คนเฒ่า ขอเจิญไปเอาต้วยกัน ไปฮู้ไปหัน ประเพณีเฮา กินเอื้องเสียงซึ้งซึ้งใจ ไปเอาปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านเข้าใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนเหลือ ปีใหม่เมืองเหนืออย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านเข้าใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต่ดำหัวพ่อแม่คนแก่คนเฒ่า ขอเจิญไปเอาต้วยกัน ไปฮู้ไปหัน ประเพณีเฮา กินเอื้องเสียงซึ้งซึ้งใจ ไปเอาปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านเข้าใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนเหลือ ปีใหม่เมืองเหนืออย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านเข้าใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต่ดำหัวพ่อแม่คนแก่คนเฒ่า ขอเจิญไปเอาต้วยกัน ไปฮู้ไปหัน ประเพณีเฮา กินเอื้องเสียงซึ้งซึ้งใจ ไปเอาปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านเข้าใจไปแอ่วปีใหม่ ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนเหลือปีใหม่เมืองเหนืออย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ปิ๊กบ้านขะใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต่ดำหัวป้อแม่คนแก่คนเฒ่า ขอเจิญไปเอาต้วยกัน ไปฮู้ไปหัน ประเพณีเฮา กินเอื้องเสียงซึ้งซึ้งใจ ไปเอาปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
คนเมืองเปิ้นว่าปีใหม่ คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ปิ๊กบ้านขะใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา